ตีสี่ครับ แล้ววันนี้มีงานที่ไหนด้วย กลับบ้านนอนเถอะครับ
ยาวๆเลยนะยาว
เล็กจะมีไม่มีแล้วฮะ
นี่นี่แบบว่า ผมรู้เหตุผลแล้วทำไมดาราต้องใส่แว่นดำเพราะมันไม่ได้นอนกันนี่เอง อันแน่ผมเห็นตาคุณ
เลย
ประมาณประมาณกี่นาทีนะ ชั่วโมง
เฮ้ย
พอกัน
ไปแกะให้มันก่อนมันรู้ตัวไหมนะว่าติดป้ายอยู่นะอาย
แต่แล้วผมมา
ตอนเข้ามาแต่มาสเตอร์
ป่ะ
ใส่
แล้วมันก็
ไอ้ต้นก็ไม่เอาออก
เหรอ
โอ้
เฮ้ยลองไปสะกิดดูสิ
ไป ใช่ไหม ฮะ ฮะ
คุณแล้ว
คุณอะไรคุณ
อะไร
พี่น้องทะเลาะกัน
เนี่ย หนาว หนูมีเสื้อตัวอื่นไหมล่ะ
ไม่มีหรอก
นะครับ
อย่าง
ตุ้ยไม่เอาป้าย
แล้วผมแล้วสูง
รู้สึกตัว
ฮะตุ้ย
ครับ
ไม่เอาป้ายข้างหลังออกเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปขายไปขาย เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าไปเนปาลมา
โอ้ย
โอ้โหนะฮะ
แล้วไม่คิดอะไรบ้างเลยเหรอยืนมองกันคนหลอนเนี่ย
กินป่ะ กินป่ะ
ซื้อให้อะกิน
กินป่ะ ไปนอนก่อนป่ะป่ะไปนอน
ไม่หนาวไม่ไหวแล้ว เช้าไม่เช้า
อยากกินเหมือนกันน่ะใครช่วยไปซื้อให้หน่อยเดี๋ยว
เอาอะไร หากินบัตรเป็นเลี้ยง
เอามูลาเต้อะ
อ่า มีคาปูชิโน่เอาอะไร
เนี่ยเอา ไอ้มูลาเต้ที่มันเป็นช็อกโกแลตอันแรกอะ ที่มีช็อกโกแลตโรยๆอะนึกออกไหม รูปแรกอะรูปที่อยู่หน้าสุดเลย
มอคค่า
เออไม่รู้คืออ่านไม่ออกเพราะเนื่องจากไม่ได้ใส่แว่น
เอาวิปครีมด้วยใช่ไหม
เออเออ
อ่าแก้วใหญ่เล็ก
มีสอง
ใหญ่เลย
เออ
เพราะเล็กมันแค่เนี้ย
อ๋อเอาใหญ่ก็ได้
กินอาหารหนักเลยเหรอวะ
เบาๆเบา
combo combo พี่โอบอกว่ากิน combo น้องเมย์อเล็กซ์มา
อเล็กซานโดเดลเวโร
อเล็กกับอาใหญ่
ดูอาใหญ่
นี่คนนี้เขาชอบ เน่
เขินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แฟนคลับพี่อายุน้อยกว่าแกอายุปีเดียวสิบเก้า อยากมีแฟนเป็นฝรั่งนี่
ยืนคู่กันหน่อยตุ้ย
ไม่เอา
ตุ้ยยืนคู่กันหน่อย
นี่เลยครับ
โปรดทราบขอเชิญผู้โดยสารของสายการบินไทยเที่ยวบินที่
อยากไปยืนตรงกลางนะน้องเมย์
ที จี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เที่ยวบินที่ ที จี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะเดินทางไปต่างประเทศ โปรดไปรับการตรวจองค์การหนังสือเดินทางจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ณ ห้องพักผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ โปรดทราบขอเชิญผู้โดยสารของสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เที่ยวบินที่ ที จี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะเดินทางไปต่างประเทศ โปรดไปรับการตรวจองค์การหนังสือเดินทางจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ณ ห้องพักผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ ขอบคุณค่ะ Attention please, all outbound international passengers on flight T G one zero one, flight T G one zero one, please proceed to the international departure lounge for passport check and stand by for boarding.
อื ม ส่งให้ใคร อ่ะหาไม่เจอ
Thank you.
ส่งให้ใครไม่รู้เมย์รับหมด
อ๋อ
เมย์
ส่งให้ใครส่งใหม่สิ
เก็บค่าผ่านทางเว้ย
ขโมยผ่านทาง
โอ้ยจะตายแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
เนี่ยหนูก็อายุสิบเก้าไม่ชวนหนูกินติมมั่งอะ
อายุเท่ากันนะ
อายุเท่ากันนะ
อารมณ์ไม่เยอะเวลาเล่นของเราอ่ะ อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันเล่น ไม่มีอะไรที่ไหน พี่ไก่อะไรล่ะพี่ไก่ตัดแล้วแกมา